วันนี้ที่มาเยี่ยมกรมสุขภาพจิตนะครับ เรามอบหมายอะไรเป็นพิเศษภารกิจพิเศษนะครับ
ก็ ในงานของกรมสุขภาพจิตเนี่ย เราก็จะเพิ่มงานที่เกี่ยวกับสุขภาพจิต ยาเสพติด
ครับ
นะมันเป็นภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นมาอีก ประมาณ เกือบครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งครึ่งเนี่ยหกสิบสี่สิบ สุขภาพจิตแบบเดิมเนี่ยจะมีประมาณหกสิบยาเสพติดก็จะเป็นสี่สิบถ้าเอามารวมกันเมื่อรวมแล้วเนี่ยก็งานก็ต้องเพิ่มขึ้น
อืม
เมื่องานเพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยเราต้อง โยกย้ายปรับเปลี่ยน งานที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้เนี่ยมาที่กรมสุขภาพจิตในเรื่องของยาเสพติดตรงนี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็ เราก็มาดูว่าโรค ที่ติดกับผู้ผู้เสพยาเนี่ยมันจะมีโรคอื่นเข้ามาเพิ่มเติมอีกก็ต้องเตรียมความพร้อม ในเรื่องของ การดูแลรักษานะครับแล้วก็ อาคารสถานที่ของ โรงพยาบาล ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติดตรงนั้นเนี่ยก็ควรที่จะปรับโอนย้ายเข้ามาไว้กับ
อืม
กรมสุขภาพจิต
ครับครับ
นะครับแล้วก็กฎหมาย ระเบียบต่างๆเหล่านั้นก็พยายาม ทำให้เสร็จโดยเร็วนะครับก็คิดว่าประมาณสักสามสิบวันนี้ก็อาจจะสามารถขึ้นเว็บให้ประชาวิจารณ์ได้นะครับเพราะว่าในเรื่องของ
ครับ ครับ
งานที่จะต้องทำประชาวิจารณ์มันก็มีหลายเรื่องนะครับหลายเรื่องที่ของกระทรวงที่จะต้องทำเพราะว่า งานของกระทรวงสาธารณสุขและบุคลากร
อืม
ของกระทรวงทำงานหนักมากนะฮะเมื่อหนักแล้วเนี่ยเราทำไมเราจะแยกหรือเราจะ ดำเนินการในเรื่องของการออกนอกระบบจาก
อ่า
กพเนี่ยไปเป็น ข้าราชการ ที่เกี่ยวกับสาธารณสุขโดยเฉพาะตรงนี้เนี่ยมันอาจจะสะดวกกว่าไหมอย่างไรก็กำลัง
ครับ
ทำ
ครับอ่าได้รับเสียงสะท้อนมาจากพยาบาลจิตเวชที่โรงพยาบาลชุมชนนะครับ
ครับ
พอท่านให้แยกออกมาเป็นหนึ่งกลุ่มงานใหม่เขาอย่าเขาบอกว่าภาระงานมันเยอะมากเลยครับตรงตรงนี้จะ
ก็ก็วันนี้ก็เยอะอยู่แล้วก็วันนี้ก็เราก็ก็เน้นกันว่าเมื่องานเยอะขึ้นเนี่ย
ครับ
เราจะเอาแต่งานมาเราต้องดูเรื่องงบประมาณด้วยเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆให้ให้เพียงพอถ้าไม่เพียงพอแล้วมันจะเป็นปัญหาหนักขึ้นกว่าเดิมอีกก็ให้ให้ดูให้ละเอียดให้เน้นให้ละเอียดอีกนะครับ
ครับเห็นเห็นในแผนเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับอ่าผลิตแพทย์แต่ว่าพยาบาลเขาก็เป็นห่วงเหมือนกันแล้วเขาสะท้อนว่าอีกห้าปีเขาจะเกษียณกันครึ่งหนึ่งเลยครับตรงตรงนี้เรามีมีรองรับยังไงฮะ
คือ ในนายกรัฐมนตรีเนี่ย เน้นในครม.เมื่อวันอังคารที่แล้วมาเนี่ยให้ทำแผนส่งภายในสองสัปดาห์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุคลากรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพยาบาลเนี่ยท่านก็ยังบอกว่าก็ทราบมาว่า พยาบาลก็จะติดปัญหาตรง ครูสอนพยาบาลนะครับตรงนี้นะท่านปลัดกระทรวงก็ประชุมอย่างเร่งด่วนแล้วก็ส่งให้ท่านนายกรัฐมนตรีทันในสองสัปดาห์แน่นอนนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาเรื่องของบุคลากรเรา
ครับ
มีแผนนะแต่ยังไม่มีคนนะนะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องต้องใช้เวลาด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนหนึ่งถ้าหากว่างานมัน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย บุคลากรเราจะทำไม่ทัน ผมก็เลย จะต้องมาใช้แนวในเรื่องของ ปฐมภูมิเพื่อลด
ครับ
คนป่วย ที่จะเข้ามาสู่การดูแลรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลมากขึ้นเนี่ยต้องลดลดพยายามลดให้ได้นะครับในคนอาจจะใช้ อย่างที่อสมที่จะออกกฎหมายให้อสมด้วยแหละตรงนี้แหละแล้วก็ วันนี้ให้ ให้หน่วยงานก ยผ กยผ หน่วยงานแผน ยุทธศาสตร์เนี่ยมาคิดคำนวณแล้วว่าแต่งานที่ หน่วยงานอย่างอสม มาช่วยทำแล้วให้ให้ ค่ายาค่ารักษาค่าใช้จ่ายมันลดลงเนี่ย มีเท่าไหร่ให้รวบรวมให้วางแผนโดยแล้วก็เงินที่ลดได้นั้นเนี่ย
ครับ
แทนที่เราจะต้องเพิ่มแต่มันลดได้เนี่ย ควรจะบำเหน็จรางวัลให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไรให้ไปคิดมา
ครับ ครับ ตอนมอบนโยบายเห็นมีช่วงหนึ่งที่ที่ท่านโทรสายด่วนนะครับ อยากให้เล่าตรงนี้หนึ่งทำไมอยู่ดีๆถึงเช็คเรื่องสายด่วน
อ๋อ ก็ก็คือผมก็เตรียมตัวว่าถ้าหากว่าการบริการไม่ตรงกับสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องของ ความไม่ถนัดในเรื่องของงานบริการเพราะเราเป็นงานในส่วนของของ เป็นวิชาการเป็นหลักนะครับแล้วก็เรื่องของการ บริการก็อาจจะเป็นของตำรวจหรือของหน่วยงานอื่นๆที่จะบูรณาการแล้วก็เช็คดูนะครับพยายามเช็คดูก็ ก็ส่วนใหญ่ก็ดีนะครับดีอยู่แต่ว่าก็ต้องเพิ่มเติมอีกเพราะเราจะมียาเสพติดเข้ามานะครับก็ต้องเพิ่มต้องให้ให้เกิดการเรียนรู้แล้วบางส่วนงานเนี่ยที่มีสายด่วนอะไรต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้มีงบประมาณเมื่อเขาไม่มีงบประมาณอันไหนที่ไม่มีงบประมาณเพิ่มให้เขาได้ไหมงบประมาณถ้าไม่ได้ก็ยุบยุบเสียนะไปใช้ในส่วนที่มีงบประมาณดำเนินการ
อืม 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 อืมครับ
ก็จะได้ไม่ไม่เป็นภาระมาก
ครับ ครับ
ขอถามแนวทางการดูแลผู้ป่วยจิตเวชที่เขาไปบำบัดแล้วก็กลับมาเสพซ้ำอีกอะค่ะ ตรงเนี้ยคือเรามีแนวทางการดูแลยังไงบ้างอะ
ก็อันนี้เป็นเรื่องของวิชาการนะของของแพทย์นะนะแพทย์ก็ต้องดูว่ารักษาไม่หายแล้วเข้าเข้าออกบ่อยๆอย่างเงี้ยสปสชก็ต้องจ่ายเงินมากนะจะทำอย่างไรให้มันอยู่หรือยามันไม่ดียามันไม่ดีก็เปลี่ยนนะเมื่อเปลี่ยนยาแล้วมันหายได้ไหมถ้าหายไม่ได้มันก็ต้องต้องรู้ว่าอ่าอ่าเขากลับไปทำความผิดด้านนอกไหมป้องกันการกระทำความผิดซ้ำได้อย่างไรในกรณีที่เป็นผู้จิตเวชผมเคยออกกฎหมายป้องกันการกระทำความผิดซ้ำนะครับโดยการใช้ใส่กำไร
ครับ
พี เอ็ม หลังจากพ้นโทษแล้วอะไรนี้ก็มีนะครับอันนี้เป็นเรื่องของของ ควบคุมแต่ว่าในเรื่องงานวิชาการก็
อืม
ก็ต้องศึกษากันไปครับ
ครับครับอ่าสรุปว่ายังเรายังอยากจะเพิ่มชื่อกรมสุขภาพจิตเป็นสุขภาพจิตและยาเสพติดใช่ไหมฮะ
การเพิ่มชื่อน่ะแล้วแต่นะฮะแล้วแต่การประชุมพูดคุยมันมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยนะครับก็แล้วแต่ทางส่วนราชการว่าไปแล้วนะครับ
ครับ อยาก
เพียงแต่ว่าก็เอามาพูดกัน นะครับเพื่อให้เข้าใจว่าเราจะเอายาเสพติดมารวม
ครับครับ
จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรตามใจ
<chuckles> อยากอยากให้อัปเดตเรื่องกองทุนสุขภาพจิตเห็น ข้างในมีข้อเสนอเรื่องให้ตั้งกองทุนชั่วคราวด้วย
แล้ววันนี้เราเห็นว่าในหน่วยงานของ กรมสุขภาพจิตได้ทำงาน ผลผลิตที่เกิดขึ้นจากยาเสพติดบ้างจากอย่างอื่นบ้างเข้ามาเป็นจิตเวชนะจิตเวชตรงนี้โรคจิตเวชเนี่ยมันมาจากหลายทางแล้ว ในหลายทางนั้นมันก็มีการจับปรับยึดทรัพย์อะไรต่างๆเหล่านั้นอ่ะ ก็ มันอย่างเรื่องของสสสเนี่ยเรื่องบุหรี่เหล้านะครับก็ไม่ได้ตรงเท่าไหร่แต่ว่ากรมสุขภาพจิตเนี่ยตรงมากเลยนะครับที่จะต้องทำแก้ปัญหาตรงนั้นเนี่ย ก็เอา ส่วนที่เขาปรับยึดได้ซึ่งจริงๆแล้วเขาสามารถเอามาใช้ได้
แต่ปปสวันก่อนผมไปถามเลขาธิการปปสท่านยังสงวนท่าทีที่จะให้ความเห็น
ก็ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เขาอาจจะยึดได้น้อยอยู่อะแต่
เขาบอก แปดพัน แปดพัน ล้านเลยนะครับ
ก็เมื่อก่อนได้ปีละยี่สิบล้านอะแต่วันนี้ได้ตั้ง แปดพัน ล้านหลังจากผมออกมาสองปีเนี่ย
ครับ
นั้นไม่ถึงสองปีก็ยังแปดพันแล้ว
แต่เขาบอกว่าเขายึดมาเอาไว้ใช้สำหรับงานป้องกันและปราบปราม
เออให้ให้ใช้สองหมื่นล้านหลังจากสองหมื่นได้ขอเขาก็ได้
ครับแต่ตรงนี้เรามีความคืบหน้าเห็นบอกว่าจะพยายามปรับแก้กฎหมายด้วยไอ้ปรับทำระเบียบอะไรยังไงอยู่อยู่มั้ง
เราจะทำระเบียบเพื่อเพื่อเป็นการรับเงิน เข้าเป็นกองทุนแต่จะมาจากไหนบ้างเราไม่รู้นะครับ
อืม
ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเอามาจากปปสแต่ปปสเป็นสิ่งที่เรายกตัวอย่างว่าเงินมันจะเข้ามาเยอะเดิมทีเดียวปีหนึ่งมาแค่ยี่สิบล้านยี่สิบล้านก่อนผมเป็นรัฐมนตรี ยุติธรรมแล้วหลังจากนั้นมาแค่สองปีมีตั้ง
ครับ
แปดพัน ล้านแล้วเห็นไหม
ครับ
มันผลของกฎหมายประมวลกฎหมายยาเสพติด
เรา เราตั้งเป้าจะเห็นกองทุนนี้แบบเป็นรูปเป็นร่างได้ใช้เงินเนี่ยสักกี่
ก็อีกอีกประมาณสักเดือนเนี่ยให้กฎหมายมันเดินหน้าได้อะนะครับให้กฎหมายขึ้นมาก่อนแล้วส่วนจะถึงสภาผู้แทนไปถึงสวเมื่อไหร่ก็สุดแท้แต่นะครับ
ครับ ครับครับ
มันถ้าเราไม่เริ่มมันก็ไม่นับหนึ่งมันก็ไม่มีนับสองได้นะครับต้องนับนับไปอะไรที่คิดว่าเป็นประโยชน์เดินหน้า
อ่า ครับ
ไม่ต้องรอ
ครับ อะไรไหมโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ